จากวรรณกรรมจีนอิงประวัติศาสตร์อย่างสามก๊ก เราสามารถเรียนรู้บทเรียนการเอาตัวรอด ผ่านการเสแสร้งหรือกลยุทธ์ทางการเมืองได้หลายประการ ต่อไปนี้คือ แปด บทเรียนสำคัญ ที่แสดงให้เห็นว่าการคิดคำนวณอย่างละเอียด อาจช่วยให้คนหนึ่งรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ หนึ่ง. เสแสร้งเพื่อซ่อนความสามารถ เล่าปี่มักแสดงตัวเป็นคนอ่อนโยนและไม่ฉลาดเกินไป เพื่อไม่ให้เป็นเป้าหมาย เขาแสร้งทำเป็นไม่สนใจการเมืองในช่วงที่อยู่ภายใต้โจโฉ แต่แท้จริงแล้วกำลังสะสมพลังเพื่อสร้างอำนาจของตัวเอง สอง. ยอมถ่อมตัวเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า สุมาอี้แสร้งอ่อนแอ หลีกเลี่ยงการปะทะกับขงเบ้ง เพื่อรักษากำลังพล และรอโอกาสตอบโต้เมื่อศัตรูอ่อนล้า สาม. ใช้คำพูดหวานหูลวงศัตรู โจโฉมักใช้ถ้อยคำอ่อนโยน ลวงให้ศัตรูตายใจ แล้วหักหลังในจังหวะที่เหมาะสม เช่น หลอกเล่าปี่และลิโป้ก่อนสังหารในภายหลัง สี่. แสร้งเป็นมิตรเพื่อหาจุดอ่อน ลิโป้เปลี่ยนข้างบ่อยครั้ง แสร้งเป็นมิตรกับผู้มีอำนาจเพื่อหาผลประโยชน์ แม้กลยุทธ์นี้ไม่ยั่งยืน แต่ก็ช่วยให้เขารอดชีวิตหลายครั้ง ห้า. ซ่อนความทะเยอทะยานภายใต้ความจงรักภักดี ขงเบ้งแสดงความจงรักภักดีต่อเล่าปี่อย่างเปิดเผย แต่ขณะเดียวกันก็ค่อยๆ ขยายอำนาจของจ๊กก๊กอย่างเงียบเชียบ หก. แสร้งแพ้เพื่อชนะในที่สุด กวนอูบางครั้งยอมถอยเพื่อหลอกศัตรูให้ตายใจ เช่น การล่อลู่จิ้นให้เข้ามาโจมตี แล้วตอบโต้ด้วยความเด็ดขาด เจ็ด. ใช้ความเมตตาเป็นหน้ากาก ซุนกวนแสดงความเมตตาต่อพันธมิตร แต่เบื้องหลังกลับยึดผลประโยชน์ของง่อก๊กเป็นหลัก แล้วพร้อมจะหักหลังทันทีที่มีโอกาส แปด. แสร้งเพื่อหลีกเลี่ยงภัย เตียวเจียวแสร้งเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใด เพื่อรักษาตำแหน่งและอำนาจให้อยู่รอดจนถึงที่สุด ข้อคิด การเสแสร้งไม่ใช่เพียงการหลอกลวง แต่คือศิลปะแห่งการเอาตัวรอดในยุคที่เต็มไปด้วยการหักหลังและเกมการเมือง ข้อดีคือช่วยสร้างโอกาสและความได้เปรียบ ข้อเสียคืออาจทำลายความน่าเชื่อถือ และอาจถูกตอบโต้กลับอย่างรุนแรง การเรียนรู้จากสามก๊กจึงไม่ใช่การเลียนแบบ แต่คือการเข้าใจจังหวะและความพอดีในการใช้กลยุทธ์ โดยไม่หลงลืมหลักของตนเอง